นี่คือเหรียญหลวงพ่อเกษม เขมโก สำนักสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางนะครับ รุ่นพิเศษเสาห้ามหามงคล 12 นักษัตร ขนาด 3.2 เซนติเมตรแบบขัดเงา 3 มิตินะครับ โดยโรงงานกษาปณ์เพิร์ธประเทศออสเตรเลีย สภาพสวยและสมบูรณ์ผิวเดิมๆไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ เป็นที่นิยมตั้งแต่มีการจัดสร้างหลวงพ่อเกษมเขมโกปลุกเสกเดี่ยวด้วย ในพิธีเสาห้ามหามงคล เมื่อวันที่ 30 เมษายน 2537 นะครับ เนื่องในวันเสาร์ห้าอันเป็นวันมหามงคลตรงกับวันที่ 30 เมษายน 2537 หลวงพ่อเกษมได้เมตตาอนุญาตให้คณะกรรมการอันมีเจ้าประเวศณลำปาง เป็นประธานจัดสร้างเหรียญรุ่นพิเศษ เสาห้ามหามงคล 12 นักษัตรขึ้น โดยท่านกำหนดให้บรรจุ 12 นักษัตรไว้ด้านหลังเหรียญนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อเสริมโชคชะตาราศีให้กับผู้บูชาอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ เจริญด้วยทรัพย์สินและลาภยศสรรเสริญครับ ไม่ว่าผู้บูชาจะเกิดปีราศีใดก็ล้วนได้รับผลอันเป็นมหามงคลทั้งสิ้น เหรียญรุ่นพิเศษเสาห้ามหามงคล 12 นักษัตรนี้ ได้ถูกออกแบบขึ้นอย่างพิถีพิถันที่สุดนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง จากนั้นก็ได้ส่งมอบให้โรงกษาปณ์ที่เพิร์ธประเทศออสเตรเลียเป็นผู้ผลิต เพื่อให้ได้ความประณีตสวยงามที่สุด สมกับเป็นเหรียญมหามงคลอันทรงคุณค่าสำหรับรูปแบบของเหรียญรุ่นนี้เป็นลักษณะทรงกลมตามมาตรฐานสากลนะครับ ด้านหน้าเป็นองค์หลวงพ่อเกษมครึ่งองค์ ในอิริยาบถที่เห็นแล้วต้องบังเกิดความปิติยินดี เพราะท่านยิ้มแย้มเปี่ยมไปด้วยแรงแห่งความเมตตาบารมีนะครับ ด้านหน้าเหรียญผลิตในแบบพื้นขัดเงาองค์ด้านนะครับ เนื้อทองแดงบริสุทธิ์ผลิตแบบพื้นด้านนะครับ แต่องค์เงาสำหรับด้านหลังของเหรียญรุ่นนี้นับว่ามีความโดดเด่นสวยงามสะดุดตาอย่างยิ่ง เพราะทางโรงงานกษาปณ์เพิร์ธได้ยินดีผลิตให้เป็นกรณีพิเศษในแบบขัดเงาสามมิตินะครับ เช่นเดียวกับเหรียญจิงโจ้ที่เลื่องลือไปทั่วโลกนะครับ และยังชนะการประกวดเหรียญกษาปณ์นานาชาติมาแล้ว เหรียญขัดเงาสามมิติจะมีทั้งส่วนเงาและส่วนด้านนะครับ สลับกันหลายระดับ โดยเฉพาะเมื่อมี 12 นักษัตรเรียงรายอยู่รอบเหรียญด้วยแล้วเนี่ย ก็ยังเน้นความโดดเด่นสวยงาม ให้เพิ่มทวีอีกหลายเท่าตัวเลยนะครับ หลวงพ่อเกษมเป็นพระสายวิปัสสนาธุระไม่ยึดติดแม้แต่สถานที่ท่านได้ปฏิบัติธรรมณสุสานไตรลักษณ์ตลอดชนชีพนะครับ ท่านปฏิบัติศีลบริสุทธิ์ตามพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยไม่ยึดติดในกิเลสทั้งปวงนะครับ ท่านเป็นพระที่เป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนในจังหวัดลำปาง และพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศนะครับ หรือแม้แต่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรก็ทรงมีความเคารพศรัทธาในความที่ท่านเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และได้เคยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงนมัสการท่านเมื่อวันที่ 15 มีนาคม พ.ศ. 2536 อีกด้วยครับ เราเปิดแบ่งให้บูชาแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ